สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ต้นไม้ก็มีเรื่องมา เล่าให้ฟังอีกเช่นเคยนะคะ เรื่องที่พี่ต้นไม้จะเล่าในวันนี้นั้นก็คือเรื่อง ความรู้สึกล้วนๆนะคะ เราเคยเป็นไหม ทำไมบางครั้ง เราถึง รู้สึกเศร้าจังเลย ทำไมบางครั้ง เราก็รู้สึก happy อยู่ดีๆมันก็รู้สึกแบบนี้ออกมา พี่ต้นไม้เชื่อว่า ทุกๆคนก็เป็นแน่นอน แล้วก็บางวัน เราก็ อยากจะ ทำอะไรแปลกๆคืออะไร เพราะ ในหัวของเรา มันทำงานตลอดเวลา มันคิดตลอดเวลา คิดเรื่องโน่น คิดเรื่องนี่ คิด อัตโนมัติ สิ่งที่เราไม่ต้องการอยากจะคิด มันก็ผุดขึ้นมา สิ่งที่เราต้องการอยากจะคิด บางทีมันก็ นึกไม่ออกเลย แล้วก็หลายๆครั้งพี่ต้นไม้เชื่อว่าหลายๆคนเป็นแน่นอนว่า เอ๊ะ ตัวเรา เราชอบอะไรนะ บางครั้งบางทีเนี่ย เห็นอะไรก็ ขวางหูขวางตา บางที ก็ เห็นอะไรเราก็รู้สึกดี พี่ต้นไม้จะ สรุปให้นะคะ สาเหตุที่เราเป็นแบบนี้ นั่นก็คือ เราใช้ชีวิตแบบ เลื่อนลอย คือเราใช้ชีวิต เราคิดอะไรมาในหัว เราก็คิดตามไง ก็คือเรา คิดว่า อันนี้มันไม่ดีเราก็คิดตามไป เราคิดว่าคนนี้ ไม่ดี เราก็คิดตามไป เราคิดว่า ตรงนี้ เราไม่ชอบเราก็คิดตามไป เราคิดว่าคนนี้ นิสัยไม่ดีเราก็คิดตามไปเพราะว่าเราใช้ชีวิตแบบ ไหลตามความคิดของตัวเองใช้ชีวิตแบบเลื่อนลอยพี่ต้นไม้ก็เป็น พี่ต้นไม้ก็เคยเป็นนะ คิดเรื่อยเปื่อย คิดสารพัดจะคิด ทั้งเรื่องดีทั้งเรื่องร้าย เราเคยรู้ไหมคะว่า ทุกๆครั้งที่เรา คิด เรื่อง ไม่ดี มันจะเกิดขึ้นง่าย เรื่องที่มันดีๆเนี่ย มันจะเกิดขึ้นยาก เพราะ เรา ยังไม่รู้จัก ตัวเราดีพอ อันนี้พี่ต้นไม้ไม่ได้มาสอนนะคะพี่ต้นไม้มาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็ พี่ต้นไม้ก็ ไม่ใช่ คน วิเศษอะไรนะก็เป็นคนธรรมดาธรรมดา คนธรรมดาธรรมดานี่แหละ แต่ พี่ต้นไม้เชื่อว่าถึงเวลาแล้วถึงเวลาที่พี่ต้นไม้ จะไม่หลับไหลอีกต่อไป และคลิปนี้พี่ต้นไม้ก็อยากจะทำเก็บไว้เพื่อให้ ลูกหลานพี่ต้นไม้ดูหรือคนที่ กำลังสับสนกับชีวิต คนส่วนมากคนส่วนใหญ่ จะใช้ชีวิตแบบ ตามใจตัวเอง ตามกระแส เขาว่าอะไรดี ก็ทำตามเขา เหมือนกับคำโบราณบอกว่า เห็นช้างขี้ก็ขี้ตามช้าง โอเคพี่ต้นไม้จะเล่านิทานเรื่องหนึ่งให้ฟังนะคะ มีสมัยก่อนเรื่อง อะไรลูกเขย <laughs> ลูกเขยงูหรืออะไรประมาณนี้แหละ มีครอบครัวหนึ่งเนาะเขาก็ได้ มีลูกเขยเป็นงู เขาก็ร่ำรวยอะไรประมาณนี้นั่นนิทานอีสปโบราณแล้วนะพี่ต้นไม้คิดว่าหลายๆคนคงเคยฟังเนาะ พี่ต้นไม้เป็นคนหนึ่งนะที่ชอบฟังนิทานเรื่อง ที่เป็นมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะนิทานเรื่องนานๆเรื่อง 2,000 ปีนี้ชอบแล้วก็พี่ต้นไม้ชอบไปที่ พิพิธภัณฑ์ ที่มันเก่าๆโบราณแล้วก็คนที่เขาใช้ชีวิตสมัยโบราณนะ เขาจะ ตักน้ำขึ้นจากบ่อนะ เห็นไหม แล้วก็ถ้าเป็นทาง ยุโรปอะเห็นไหมชีวิตสมัยโบราณเนี่ยเขาจะ อยู่ในป่านะไปดูหนังโบราณได้นะหนังโบราณหนังสารคดีสมัยก่อนนี่พี่ต้นไม้ก็ชอบนะ แล้วก็อยากจะให้ลูกสาวมีลูกเขยเป็นแบบเหมือนคนข้างบ้าน ก็ไปจับงูมาให้ลูกสาวสุดท้ายแล้ว <laughs> งูตัวนั้นก็กินลูก งูตัวนั้นก็กินลูกสาวก็คือเห็นเขาได้แฟนเป็นงูก็อยากจะรวยเหมือนเขาอะไรนี้มันเป็นนิทานนะก็มันไม่ต่างกันจาก เห็นเขาทำอะไรก็ทำตามเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างเห็นเขา ทำอะไรก็ทำตามนะ ถ้าเราทำตามคนอื่น แสดงว่า เราไม่เชื่อมั่นในตัวเองโอเคพี่ต้นไม้จะย้อนกลับมา หัวข้อที่บอกว่า ทำไมบางครั้งเนี่ยเรารู้สึก เศร้าใจห่อเหี่ยว บางวันก็รู้สึกกระปี้กระเป๋า เพราะว่า เรา หลับ และ เรารู้จักตัวเองดีไม่พอ และเรา ไม่ได้รักตัวเอง ถ้าคนที่รักตัวเอง เขาจะเข้าใจตัวเอง มันลึกมาก การรักตัวเองเนี่ย แหมได้ยิน ใครๆก็รักตัวเอง ถ้าไม่รักตัวเองจะรักใคร คุณรักตัวเองแต่คุณ ไม่รู้ลึกๆแล้วการรักตัวเองรักแบบไหน แต่มีบางคนรู้แล้ว สรุปแล้ว ถ้าคุณรู้สึกเหงาเศร้า อันนี้เป็นคีย์เลยนะ ทุกคลิปทุกๆครั้งจะมีอยู่ช็อตเดียวที่ ถ้าใคร จับคำที่ต้นไม้พูดได้จะเข้าใจ ถ้าเรารู้สึกเหงาหรือเศร้าให้เรา กลับมาหาตัวเอง อยู่เงียบๆคนเดียว กอดตัวเองนะจ๊ะ บอกรักตัวเอง ชื่นชมตัวเอง ยิ้มให้กับตัวเองต่อหน้ากระจก เห็นไหม ถ้าเรายิ้มให้กับตัวเอง ตัวเราก็จะยิ้มให้กับเรา เพราะว่าชีวิตนี้ ความรักคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าคุณคิดว่าคุณรักตัวเองแล้ว คุณก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้าน พี่ต้นไม้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ